กลับมาแล้วนะคะ ต่อตอนที่ 2 นะคะ So we back to the part 2 for Paku story. Okay, there is still one problem though. She's too short and the bookshelf is too tall. How can Paku get up there? นะคะพาคูก็มองขึ้นไปแล้วดูหน้าของพาคูสิคะ บอกว่าตายแล้วมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือฉันตัวเตี้ยเกินไปนะ แล้วก็ที่วางหนังสือก็ทำไมคะสูงเกินไป แล้วคราวนี้พาคูจะทำอย่างไรเนี่ย จะขึ้นไปเอาได้อย่างไรนะคะ เด็กๆว่าพาคูจะต้องทำยังไงดีนะ ช่วยพาคูคิดหน่อยนะคะ ดูต่อค่ะ So let's see, she make many plans here and she draw around here. Okay, maybe she can use a washing line or mastery to climb. How about the chairs and table in the room? นะคะ เขาก็บอกว่า เอ๊ะ หรือเขาจะเอา washing line นะคะ เอามาต่อกันนะ เนี่ยนะคะ ที่ตากผ้านะ เอามาต่อแบบนี้ดี เอ๊ะ หรือว่าใช้ mastery to climb นะคะ ก็คือเส้น mastery แบบนี้นะคะ ปีนขึ้นไปเลยนะ เหมือนทาซานเลยนะคะ หรือว่าจะเอาเก้าอี้ทั้งหมดมาต่อแบบนี้ดี เด็กๆว่าวิธีที่1นะคะ ตรงนี้นะคะ วิธีที่2 or วิธีที่3 So which way do you think it should be? Okay, let's go see next what's happened. I would really be helpful, thinks Paku, to have a giraffe at hand, even a monkey or both นะคะ พาคูก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือยังไงดีนะ ถ้าฉันมีจีราฟ ยีราฟ มือยาวแบบยีราฟสูงเลยนะคะ หรือแบบเจ้าลิงน้อยนี่ก็จะดีนะ มันน่าจะช่วยฉันได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวดูต่อจะเกิดอะไรขึ้น Paku has a plan. She called Batu, Dola for help. As quiet as they can, they climb on top of each other. But Batu, you are very heavy. Dola complains. Told you don't not to eat that last rasgulla. It's not me. Batu hits. It's Paku. Shh. Almost there, says Paku. Just then it all gone wrong นะคะ พาคูก็บอกว่าพาคูมีแผนนะ มาค่ะ บอดูนะคะ กับโดล่านะคะ มาเฮลหน่อยนะคะ เท่าที่จะทำได้นะ แล้วฉันก็จะปีนขึ้นไปนะคะ จากที่เราต่อตัวขึ้นมา โอ้ย บาดูบอกว่า you โดลาบอกว่า บาดู you หนักมากเลยนะ บาดูบ่นนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้ยบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะใช่ไหม แล้วบาตูก็บอกไม่ใช่ฉันนะทำเสียงขู่นะคะไม่ใช่ฉันนั่นคือพากูนะที่ตัวน่ะ แล้วคราวนี้พากูก็บอกนะคะทำเสียงเบาๆนะคะ เกือบจะถึงแล้วนะคะ แล้วก็หยิบลงมานะ but เกิดความผิดพลาดขึ้นค่ะ ไปดูต่อเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือทำไมคะ เพื่อนหล่นลงไปเลยนะ ต่อตัวอยู่ล้มลงไปนะคะ แล้วก็พากูก็อยู่ข้างบน ติดอยู่กับ shelf หนังสือเลยนะชั้นหนังสือเลยดูสิจะเกิดอะไรขึ้น Oh no, what is happening here is very tall librarian. She puts Paku down, but Bodu and Dola run away. Paku looks up sadly at the book she almost had in her hand. Can I help? Asked the very tall librarian นะคะ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะบรรณารักษ์นะคะ คนที่ดูแลห้องสมุดนะคะ ตัวสูงมากนะ ก็เลยวางพาพากูลงมานะคะแล้วโบตูกับดอลล่านี่ก็คือวิ่งไปแล้วนะคะ พากูก็เลยพูดอย่างเสียงเศร้าว่าเกือบจะได้หนังสือเล่มนั้นอยู่แล้วนะ ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะนะคะ บรรณารักษ์ก็ถามนะคะI was trying to climb the bookshelf. I have run out books to read, says Paku sadly. Why didn't you say so? Said the very tall librarian. As long as I am around, you do not have to climb a bookshelf. May I pick you up? Paku nods. โอเคค่ะ เขาบอกว่าฉันพยายามที่จะหยิบหนังสือนะ แล้วก็เนี่ย แต่ว่าพออ่านหนังสือหมดแล้วนะคะ อ้าว แล้วทำไมหนูถึงไม่บอกฉันละจ๊ะ จะได้ช่วยหยิบนะคะ บรรณารักษ์บอกนะคะ แล้วคราวนี้เสร็จก็เมื่อกี้เนี่ยฉันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะ จะได้ไม่ต้องปีนนะคะ แล้วก็ให้ฉันช่วยเลือกอะไรไหมนะคะพระครูก็พยักหน้านะคะเด็กๆ ตอนแรกครูวันเข้าใจว่าจะจบแค่ภาคที่2นะคะ แต่ดูเหมือนจะต้องต่อภาคที่3อ่ะเดี๋ยวดูหน้านี้ก่อนนะSo continue read this one. I will take this and this and this one too, says Paku happily. Thank you. Take this one too, says a very